อาหารเม็กซิกันนั้นอาจจะดูแปลกและใหม่ในสายตาคนไทย แต่ในระดับโลกแล้วถือเป็นอาหารที่ได้รับความนิยมอย่างสูง องค์การยูเนสโกถึงกับยกให้อาหารเม็กซิกันเป็นสมบัติของมวลมนุษยชาติ เป็นอาหารที่มีประวัติสืบค้นได้ไปถึงสมัยอาณาจักรมายาที่อยู่มาตั้งแต่ 1,800 ปีก่อนคริสตกาลเลยทีเดียว เรียกได้ว่ามีประวัติความเป็นมาไม่ยิ่งหย่อนไปกว่าอาหารจีนหรืออาหารอินเดียเลย จุดเด่นของอาหารเม็กซิกันคือสีสันที่สวยงาม คุณค่าทางอาหารที่ครบถ้วน วัตถุดิบที่มีเอกลักษณ์เฉพาะ และยังดีต่อสุขภาพอีกด้วย ในวันนี้เราจะขอเสนอ 10 เมนูอาหารเม็กซิกันที่คุณควรลอง จะมีอะไรและน่ากินขนาดไหนไปชมกันครับ 1. Tacos Tacos ถือเป็นอาหารขึ้นชื่อที่สุดชนิดที่เรียกว่าพูดถึงอาหารเม็กซิกันก็ต้องนึกถึง Tacos เป็นอันดับแรก Tacos คือแป้งตอติลญ่าซึ่งมักจะเป็นข้าวโพดทำเป็นวงกลมแบนและบางขนาดฝ่ามือ วางเนื้อสัตว์ต่างๆหรือถั่วลงไป ใส่ผักและชีส แล้วราดด้วยครีมเปรี้ยว ซอสอะโวคาโดที่เรียกกันว่ากัวกา Mole หรือซาลซ่าที่ทำจากมะเขือเทศ แตงกวา ใส่พริก น้ำมันมะกอก น้ำส้มสายชู ซึ่งในอาหารเม็กซิโกจะได้เจอกับซอสทั้ง 3 นี้บ่อยมาก ส่วนที่เรียกว่า Tacos นั้นสันนิษฐานกันว่ามาจากคนงานเหมืองเงิน ในช่วงทศวรรษที่ 18 ในยุคนั้น ชาวเหมืองจะมีการทำระเบิดในเหมือง โดยการห่อดินปืนเป็นแท่งด้วยกระดาษสีเงิน ขนาดพอๆกับซิก้า ซึ่งเรียกว่า Tacos จากนั้นชาวเหมืองก็เริ่มเรียกห่ออาหารของตัวเองว่า Tacos ตามชื่อระเบิดนั้น ซึ่งค่อยๆได้รับความนิยมกันมาอย่างต่อเนื่อง จนแพร่ไปสู่อเมริกา จากนั้นก็กระจายไปทั่วทุกมุมของโลก 2. Enchiladas Enchiladas เป็นเมนูสำหรับคนชอบชีส และเป็นอีกเมนูที่พบได้ตามร้านอาหารเม็กซิกัน หรือในครัวทั่วไปในอเมริกา ทำโดยนำแป้งตอติลญ่ามาม้วนใส่เนื้อสัตว์หรือผักใส่ชีสลงไป แล้วจัดวางเรียงใส่ถาด แล้วใส่ในเตาอบได้จนเต็มถาด จากนั้นราดซอสที่มีรสเผ็ดลงไป โปะด้วยชีส แล้วเอาเข้าเตาอบจนกว่าชีสจะละลายเป็นอันเสร็จ กินกับซอสครีมเปรี้ยวหรือซอสกัวกา Mole ปกติมักกินเป็นอาหารมื้อค่ำคู่กับเครื่องดื่มเย็นๆ 3. Carnitas Carnitas หมายถึงเนื้อชิ้นเล็ก ในที่นี้หรือเมนูนี้หมายถึงหมู ใช้ส่วนไหล่หมูที่เหนียวนิดๆแต่มีไขมันแทรกมาตัดเป็นชิ้นลูกเต๋าขนาดประมาณ 2 นิ้ว ผสมเครื่องปรุงและเครื่องเทศ แล้วเข้าเตาอบ ใช้เวลาประมาณ 3-4 ชั่วโมง ก็จะได้เนื้อหมูที่เปื่อยยุ่ยจนฉีกเป็นริ้วๆได้ด้วยส้อม มักนิยมกินกับหัวหอม ซาลซ่า ซอสกัวกา Mole แป้งตอติลญ่า หรือใช้ใส่ Tacos และของกินอื่นๆที่ใช้เนื้อสัตว์ จึงถือว่าเป็นเมนูก้นครัวเม็กซิกันเลยก็ว่าได้ 4. chilaquiles เริ่มจากการนำแป้งตอติลญ่ามาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วเอาไปทอดจนกรอบ จากนั้นทำซอสรสเผ็ดราด ตามด้วยเนื้อสัตว์ ชีส ไข่ดาว ราดด้วยซอสครีมเปรี้ยว ก็ถือเป็นอันเสร็จพิธี ดูมา4เมนูแล้วหลายคนอาจจะเห็นวัตถุดิบซ้ำๆกันอย่างแป้งตอติลญ่า เนื้อสัตว์และซอสต่างๆ วนอยู่แบบนี้ แต่นั่นแหละครับคือเสน่ห์ของอาหารเม็กซิกันที่ตกทอดกันมานานนับพันปี กับการนำวัตถุดิบที่มีอยู่อย่างจำกัดมารังสรรค์อาหารเมนูใหม่ได้อย่างต่อเนื่อง ถ้าในอนาคตโลกของเราขาดแคลนอาหารขึ้นมาจำเป็นต้องทานอะไรซ้ำๆ วิธีการพลิกแพลงอาหารแบบเม็กซิกันนี่แหละ น่าจะช่วยไม่ให้เบื่ออาหารได้ 5. Birria Birria คือสตูแบบเผ็ดที่นำเนื้อแพะหรือแกะไปเคี่ยวในน้ำซุปเผ็ดร้อนกว่า 3 ชั่วโมง จนเนื้อเปื่อยยุ่ยชุ่มฉ่ำ ปัจจุบันมีการดัดแปลงเพิ่ม โดยการนำน้ำซอสจากการตุ๋นเนื้อไปราดบนเตา เอาแป้ง Tacos วางลงไปนาบ ทำให้ Tacos มีสีแดงและมีรสเผ็ด จากนั้นก็เอาเนื้อที่ตุ๋นมาสับวางลงไป แล้วห่อทานเหมือน Tacos กำลังได้รับความนิยมเป็นกระแสอยู่ในสหรัฐอเมริกา เรียกกันว่า Red Taco เสิร์ฟมาพร้อมสตูถ้วยเล็กๆทานคู่กัน 6. Tamales Tamales คือแป้งข้าวโพดที่เรียกว่ามาซ่า มาคลุกเคล้าส่วนผสมแล้วนำไปแผ่ลงบนเปลือกข้าวโพด เอาหมู ไก่ เนื้อที่ผ่านกรรมวิธีการเตรียมมาวางลงไป ใครเป็นมังสวิรัติก็เอาผักที่ชอบแทน หรือจะทำเป็นของหวานก็เอาผลไม้ใส่ลงไป จากนั้นก็ม้วนใบข้าวโพด ปิดและเอาไปนึ่งจนแป้งสุก เวลาเสิร์ฟจะแกะใบทิ้งหรือวางรองเวลาทานก็ได้ ราดด้วยน้ำสต๊อกที่ได้จากการปรุงเนื้อสัตว์ที่เหลือหรือกินเปล่าๆ 7. Molcajete Molcajete คืออาหารจานร้อนของเม็กซิโกที่ใส่มาได้หลายแบบ ตั้งแต่สตูไปจนถึงพวกปิ้งย่าง ใส่มาในครกหรือ Molcajete ที่แปลว่าครกนั่นเอง ที่เสิร์ฟมาร้อนๆด้วยความร้อนจัด และร้อนได้นานจึงนิยมกินกันในหน้าหนาวมากกว่าหน้าร้อน ส่วนครกกับสากนั้นเป็นอุปกรณ์คู่ครัวของมนุษย์มาช้านาน เก่าสุดที่พบมีอายุถึง 13,000 ปีในถ้ำเคบาราของอิสราเอล และมีใช้ในหลายพื้นที่ทั่วโลกรวมทั้งในไทยด้วย แต่ของเม็กซิโกจะแปลกหน่อยคือมีขาตั้ง3ขา ใช้กันมาตั้งแต่สมัยอาณาจักรมายาเลยทีเดียว 8. Mole Mole เป็นอีกหนึ่งเมนูที่สื่อความเป็นอาหารเม็กซิกัน คำว่า Mole คือซอสซึ่งตั้งต้นด้วยพริก จากนั้นใส่เครื่องเทศหลายชนิดที่ผัดน้ำมันให้หอมลงไปตามสูตรใครสูตรมัน ให้ทั้งความเผ็ดและรสชาติที่ต่างกันไปตามสูตร บางสูตรก็มีช็อกโกแลตด้วยช่วยเพิ่มความหวานและสีสัน จากนั้นใส่เนื้อสัตว์ที่เอาไปย่างหรือต้ม ส่วนมากจะเป็นเนื้อไก่ ใส่ลงไปเคี่ยวแล้วเสิร์ฟทานกับแป้งตอร์ติลญ่าหรือข้าว ซึ่งจะว่าไปแล้วก็คล้ายๆกับแกงเผ็ดของไทยอยู่ไม่ใช่น้อย เมนูไก่ในซอส Mole ยังถือเป็นอาหารประจำชาติของเม็กซิโกอีกด้วย 9. Fruit with Chilli Powder มาถึงของกินเล่นหรือของหวานที่สาวๆเห็นแล้วเปรี้ยวปากอย่างผลไม้ราดด้วยผงพริก ส่วนผสมก็มีแค่ผงพริก มะนาว เกลือ คนให้เข้ากันแล้วราดลงไปบนผลไม้ประจำถิ่นหรือประจำฤดูกาล ชนิดใดชนิดหนึ่ง หรือจะหลายๆชนิดก็ได้ แล้วก็หั่นเป็นชิ้นพอคำ อาจจะเพิ่มแตงกวาไปอีกหน่อยเพื่อเพิ่มความกรอบ เป็นอีกหนึ่งของทานเล่นที่พบได้ทั่วไปบนถนนในเม็กซิโก 10. Arroz con Leche ปิดท้ายกันด้วยเมนูของหวานที่ทำได้ง่ายๆ เพื่อใครอยากจะทำให้คนที่รักทาน แค่ข้าว น้ำเปล่า นมสด น้ำตาล เกลือ และก้านอบเชย เริ่มจากต้มน้ำใส่ก้านอบเชย เทข้าวลงไปจนสุก ใส่น้ำตาลตามชอบ ใส่นม ตอนเอาขึ้นพร้อมเสิร์ฟ โรยผงอบเชยเข้าไปอีกเล็กน้อย มักนิยมกินเป็นมื้อเช้าด้วยความที่ทำง่าย และได้สารอาหารที่พอดีกับร่างกาย จะเห็นได้ว่าหลายเมนูนั้นก็คล้ายกับบ้านเราทั้งๆที่อยู่กันคนละซีกโลก อาจเป็นเพราะอยู่ในเขตร้อนชื้นคล้ายๆกัน และเป็นไปได้ว่าเราได้รับวัฒนธรรมด้านอาหารมาจากเม็กซิโก นอกเหนือไปจากพริกเหมือนที่เราได้รับอารยธรรมด้านอาหารจากจีน อินเดีย รวมไปถึงประเทศอื่นๆ แล้วนำมาปรับให้เข้ากับความเป็นอยู่ในบ้านเรา จนสุดท้ายก็กลายเป็นของเราไปในที่สุด